เขาเปิดมา 7 ปีแล้วกับตลาดโอโซนวันดอนเมืองใครยังไม่เคยมาเหมือนเรามาครั้งแรกบอกเลยว่าโดนตกทุกร้านเลยของกินที่นี่มีกว่า 1,000 ร้านค้าแบ่งเป็นโซนของมือหนึ่งของมือสองของกินและดนตรีสดก็มีนะทุกคนเรื่องที่นั่งกินที่ตลาดโอโซนวันดอนเมืองเขาใส่ใจให้บริการมีที่นั่งให้บริการเยอะมากเริ่มต้นที่ร้านแรกมาสะดุดกับแม่ค้าคนสวยขายน้ำผลไม้ปั่นมีให้ปั่นให้เลือกกว่า 70 เมนูเครื่องดื่มมีแบบเพียวและเพื่อสุขภาพก็มีนะวันนี้เราเลือกฟินไป 3 น้ำคือน้ำสตรอเบอรี่น้ำอะโวคาโดนมสดและน้ำมะม่วงปั่นคืออร่อยมากแค่ร้านแรกก็ฟินขนาดนี้แล้วสถานีต่อไปร้านหอยนางรมหอยแม่ค้าจัดมาให้ตัวใหญ่ๆสดๆเครื่องเคียงสาดกันแบบแน่นๆเลยทุกคนและที่สำคัญไฮไลท์ของมันก็คือน้ำจิ้มคือแซ่บมากนัวๆยืนดูแม่ค้าเขาแล้วน้ำลายไหลมากเสร็จแล้วไม่ต้องรอนานเดี๋ยวได้ทานกันหน้าตาหอยนางรมแม่ค้าคือยั่วๆมากไปต่อร้านข้างๆเป็นของทานเล่นกับร้านมันเผาอบชีสมายืนดูหน้าร้านดูแม่ค้าเขาทำขายแล้วไม่แปลกใจเลยลูกค้ายืนต่อคิวคือยาวมากดูแล้วเพลินดีวันนี้เราจัดไป2เมนูมันฝรั่งทั้งยาวราดด้วยซอสสีลุงและมันฝรั่งบดอบชีสร้อนๆชีสที่นี่คือหอมและใช้ของดีมากแต่ราคาขายแค่20 บาทงงมากอร่อยมากด้วยทุกคนตามต่อด้วยผลไม้หลากหลายฤดูมารวมกันที่นี่แล้วร้านนี้เขา no สน no care นะก็จะขายแค่353กล่องร้อยมีปัญหาหรือเปล่าแต่คุณภาพผลไม้ให้มาเกินราคามากทุกคนร้านสุดท้ายไอ้บางอินิทั้งหลายต้องไม่พลาดกับร้านมุสลิมร้านที่มีชื่อว่าไฮยิดะกับเมนูโรตีมัตตบะเนื้อมัตตบะไก่พร้อมเครื่องบอกเลยว่าร้านนี้มีคนใช้บริการเยอะมากเลยต้องมีบัตรคิวให้ลูกค้ารอประมาณนี้ได้เวลาหม่ำๆกันแล้วลอง test ตัวแรกดูนะครับมันบดชีสหอมและหน้าเครื่องก็คืออร่อยมากต่อด้วยมันฝรั่งแท้ทั้งยาวราดด้วยซอสสีลุงก็ฟินไม่แพ้กันทานต่อผลไม้สดกับน้ำปลาหวานรสเด็ดนั่งก้นยังไม่ทันร้อนก็ถึงเวลาไปรับของอร่อยที่สั่งกันแล้วนะครับกับโปรโมชั่นทานครบ250 บาทรับฟรีแก้วอีก1ใบพร้อมแล้วไปลองกันเลยโรตีที่นี่เขาเริ่มจากร้านเล็กๆมาก่อนนะครับปรากฏว่าขายดีมากเลยเลยขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มเมนูให้หลากหลายเครื่องดื่มชามาเลชามะนาวหรือโกโก้ก็หวานหอมกลมกล่อมกำลังดีเนื้อโรตีแต่ละประเภทวันนี้เราอยากลองเลยสั่งมาให้แตกต่างกันฟินกับอาหารมุสลิมแบบนี้มากโดยเฉพาะโรตีจิ้มแกงมัสมั่นเนื้อที่นี่นะอร่อยพอดีคำกับน้ำแกงมัสมั่นรสชาติแบบ10 เต็ม 10เลยทุกคนเรื่องที่นั่งทานไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเขาจัดบริการพื้นที่ไว้เต็มที่มากๆเลยแถมทานอาหารเสร็จแล้วก็มาช้อปปิ้งต่อมีหลากหลายทั้งของมือหนึ่งและของมือสองมาที่นี่ตลาดโอโซนวันดอนเมืองของเขาครบจริงๆ